คูโบต้าแท็กสวัสดีเจ้าน้องก้อยเจ้า
ต้องแตกเจ้า
วันนี้เขาก็อยู่ในหน้างานมาสัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริงรถเกี่ยวหนวดข้าว DC-70 และอะอย่างเจ้า
หัวบิดข้าวโพดเจ้า CH70 เจ้า
ว้าวสวัสดีเจ้าพี่จื่ออย่างเจ้า
สวัสดีครับ
วันลบชลธารครับ
จื่อเล่นจื่อปีอย่างเจ้า
อยู่ปีก้านครับ
อ๋อปีก้านนะเจ้าวันนี้ก็เป็นลูกค้าของเฮาเนาะ ปีก็เป็นลูกค้ารถเกี่ยวหนวดข้าวของคูโบต้านะเจ้า
ครับ
ตอนนี้ก็ใจหัวบิดฟักข้าวโพด CH70 เนาะ
ครับ
ทำไมถึงเลือกใจหัวบิดฟักข้าวโพดของคูโบต้าเจ้า
อ๋อ มันมีน้ำหนักเบาขนย้ายสะดวกครับ แล้วก็เมล็ดบ่ร่วงหล่นครับ เก็บง่ายครับ
และวิธีบำรุงรักษานี่ยากก็เจ้า
อ๋อบ่ยากครับ แค่ใจลมเป่าฝุ่นเป่าหยังออกไปก็เสร็จเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหสะอาดเนาะ
ครับ
แล้วตั้งแต่ใจงานมานี่ปีมีปัญหาจุกจิกก็ซ่อมแซมอย่างที่เจ้าพังเจ้า
อ๋อ ก็บ่มีครับเปิ้นใจวัสดุอย่างดีแปลกหมดเนาะเพียงแต่ว่าดูว่าโซ่มันหย่อนมันยานหยังเราก็แค่ปรับโซ่ครับ
เจ้า อ๋อแค่ปรับโซ่ตั้งโซ่เฉยๆอ๋อ
ครับ ตั้งโซ่ครับ
โอ้โหใจงานดีนะเจ้าอันน้องรบกวนไปดูหน้างานของปีได้ก็เจ้า
ได้ครับ
โอเคเจ้าไปเลยเจ้าเจ๊ตกแตกไปจะได้ห้อง
ครับ
โอ้ยม่วนเจ้านิดแต่ก็ม่วนอยู่
วันนี้เขากับไปตีหน้างานจริงเลยเขาจะไปดูจริงๆเลยว่า
เจ้า
CH70 ของเขาเนี่ยหัวบิดฟักข้าวโพดเนี่ยมันดีแต่กอเขาว่ามันดีแต่กอเขาไปดูกันเลยเจ้า
ลงทุนขนาดนี้บ่ดีบ่จางว่าละเจ้า
ลงทุน เซลล์ลงทุนมากโอ้โหหนทางต้องใช้รถไถลากกันเลยทีเดียวนะเจ้า
อ๋อโชเฟอร์
อ๋อโชเฟอร์ของเราเสื้อแดง
รอ
อ๋อเสื้อแดงบ่มีแหงขี่รถ
แห้งบ่มีแฮงขี่
<laughs> รถติดลมสำหรับหัวบิดฟักข้าวโพด CS70 ของเรานะเจ้าเก็บเกี่ยวเต็มประสิทธิภาพลดการลงหล่นของผลผลิตนะเจ้าสามารถเก็บเกี่ยวข้าวโพดได้ตั้งวนตั้งซ้ายหรือวนตั้งขวาบ่ต้องเสียเวลาวนรถนะเจ้า
มีชุดใบมีดตัดเถาวัลย์นะเจ้า ชุดใบมีดตัดเถาวัลย์จะทำหน้าที่ตัดโคนเถาวัลย์ในการเก็บเกี่ยวนะเจ้า เพื่อป้องกันปัญหาติดเครือเถาวัลย์นะเจ้าจะไปพันกับเกลียวลำเลียงเจ้า
ชุดล้าวลูกหนวดนะเจ้าออกแบบเพื่อเหมาะกับฟักข้าวโพดของเฮานะเจ้าเส้นผ่าศูนย์กลาง14มิลลิเมตรเจ้าระยะห่างระหว่างนิ้วหนวด110มิลลิเมตรจึงให้ผลผลิตที่มีคุณภาพมากๆเจ้า
ชุดวงเดือนสามารถปรับองศาได้ 10 องศา โดยยึดกับแผ่นเหล็กตีหนา 4 มิลลิเมตร เพื่อระยะที่เหมาะสมกับฟักข้าวโพดลดการสูญเสีย แยกเมล็ดได้ดีเจ้า
ชุดหัวบิดข้าวโพดมีความกว้าง1เมตร90เซนสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีระยะห่าง 60-75 เซนได้ที่สำคัญ ได้ทีเดียว 3 แถวเลยเจ้า
มีชุดการ์ดหัวจรวดและคอลำเลียงช่วยป้องกันการกระเด็นและการร่วงหล่นของฝักข้าวโพด
สำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC-70 ธรรมดานะเจ้า ราคาอยู่ที่ 1,110,000 บาท
และสำหรับ DC-70 คาบินตู้แอร์นะเจ้า ราคาจะอยู่ที่ 1,200,000 บาท
ราคาชุดหัวบิดฝักข้าวโพด CH70 อยู่ที่ 230,000 บาทเจ้า จะสด
หรือจะผ่อนดีเจ้า
ที่คูโบต้าแท็กมีตัวเลือกหลากหลายนะเจ้า
ลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาใช้บริการสอบถามได้เจ้า
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
777 เจ้า
092-5670777
ถ้าชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม
ที่เพจคูโบต้าแท็กแพร่ด้วยนะคะ
เราคือผู้นำ
เราคือผู้นำ
เราคือแท็ก
เราคือแท็ก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย